สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีพิจิก ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีพิจิกก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ การทำนายนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงค่ะ ช่วงแรกเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสดหรือว่ามีคนที่คุยอยู่แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงที่สองนะคะก็เป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบอยู่มีแฟนแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่อยู่กันแบบเป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะ ว่าบรรยากาศความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ คนโสดเดือนนี้ได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Fool ค่ะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ คนโสดนะคะ เดือนนี้ ชาวราศีพิจิกคุณไม่ได้สนใจอะไรกับการที่จะสร้างความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าพัฒนาสักเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนที่มีคนที่คุยอยู่ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่คุยยากนะคะ เหมือนกับ ยากยังไง คือเหมือนคุณไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ยากในความรู้สึกของคุณนะคะ เอ่อ ถ้าจะคบกับคนคนนี้เหมือนต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมากนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะอยู่แบบ โสดแบบเป็นสุขนะ คุณไม่ได้แบบเดือดร้อนอะไรเท่าไหร่เนาะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้มีจุดหมายมากมายอะไรกับความสัมพันธ์นะ คุณอยู่แบบนี้คุณก็มีความสุขดีนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกจึงไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากกับความโสด ถามว่ามีคนเข้ามาคุยไหม อาจจะมีบ้างนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าคุณจะพัฒนามันอาจจะเหนื่อยเกินไปอะไรเงี้ย คุณก็เลยไม่ได้รีบร้อนนะคะ ขออยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่สิบเหรียญนะคะ ไพ่ก็บอกว่า ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณควรแบบให้ ให้เวลากับครอบครัวแบบเต็มที่นะคะ เป็นอะไรที่จะอบอุ่น แล้วก็ช่วงนี้เพราะว่าคุณก็แบบไม่ได้มีความสัมพันธ์ คุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปโฟกัสทางอื่น ให้โฟกัสกับคนในครอบครัวนะ ให้ความสำคัญหรือว่าให้เวลากับคนในครอบครัวอย่างเต็มที่นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบว่า เอ่อ ก็ทำให้คุณได้มีความสุขได้ในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ กับความรัก รักความรักแบบครอบครัว พ่อแม่พี่น้องนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ของคนโสด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าคนที่มีแฟนแล้วเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ Judgment ค่ะ ตามมาด้วยไพ่ราชาถือดาบนะคะ แล้วก็ไพ่สองเหรียญค่ะ ชาวราศีพิจิกนะที่มีแฟนนะเดือนนี้ อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ เป็นคนที่เกิดในราศีเมถุนตุลกุม หรือว่าเป็นคนที่มีบุคลิกแบบชาวธาตุลม ก็คือเป็นคนที่ ทำอะไรเร็ว คิด คิดอะไรแบบเร็วอะค่ะ เปลี่ยนความคิดเร็วนะ คือ เดือนนี้นะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบ อยากได้คำตอบอะเดือนนี้คุณจะได้รับนะ ชาวพิจิก อะไรก็ตามที่คุณแบบสงสัยมานานค่ะ เดือนนี้คุณจะได้รู้สักทีว่าจริงๆแล้วคืออะไรนะคะ อุปสรรคมีเข้ามารบกวนนะคะ ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันในความรู้สึกเนาะ มีเข้ามาให้คุณต้องแก้ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ถามว่าแก้ได้ไหม แก้ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะแบบจุกจิกใจอะ มันก็เลยทำให้คุณเหมือนแบบ ยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์เต็มที่ เพราะเรื่องราวอุปสรรค เรื่องราวที่คุณได้รู้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็ยังแบบเป็นไปแบบกลับไปกลับมา เหมือนคุณจะเดินหน้า คุณก็ยังไม่เดินหน้าเต็มที่ คุณจะถอยหลัง คุณก็ยังไม่ถอยหลังนะ คุณก็เหมือนดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ สำหรับเดือนนี้นะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูให้คำแนะนำกันค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ เจ็ดไม้เท้าก็จะเป็น ลักษณะแบบเหมือน เอ่อ ความไม่มั่นคงอะนะ ความที่รู้สึกว่ายังไม่มั่นคง จริงๆการคบกันครั้งเนี้ยนะคะ อาจจะมีหลายๆสถานการณ์เข้ามานะคะ ที่ทำให้คุณแบบเหมือนโลเลอะ คิดกลับไปกลับมาลังเลอะไรเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยก็เกิดสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าไม่มั่นคง ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มั่นคง คุณก็ค่อยๆดูไปก่อนนะคะ หรือว่าถ้าคุณคิดว่า คำตอบที่คุณได้รับอะ มันทำให้คุณเดินหน้าได้เต็มที่ คุณพร้อมแล้วคุณก็ทำให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ที่คุณรู้สึกว่าไม่มั่นคงอะ ทำให้มั่นคงเนาะ เพราะว่าการที่เราตัดสินใจคบกับใครอะค่ะ เราก็ไม่ควรที่จะโลเลละ แต่ว่าถ้าคุณ รู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจ คุณก็ลองดูนะคะ ลอง ลองดูว่าอะไรที่เป็นปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น คุณก็แก้ แก้ไขมันซะนะคะ น่าจะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปมากขึ้นนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่มีครอบครัวเป็นอย่างไรนะคะ เดือนนี้ได้ไพ่ The Devil ค่ะ ตามมาด้วยไพ่เจ็ดไม้เท้า เอ่อ ห้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้เป็นชาวธาตุดินนะคะ มีลักษณะที่ดูเป็นคนนิ่งๆแหละนะคะ แต่ว่าก็ เอ่อ เป็นคนที่สุขุมนะคะ เก็บอาการเก่งอะนะคะ ชาวธาตุดินก็คือคนที่เกิดในราศีกันย์พฤษภหรือว่ามังกรนะคะ เดือนนี้นะไพ่ออกมาไม่ค่อยสวยนะ ใครดูแล้วจิตตกก็ปิดคลิปไปได้นะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่เป็นไรนะ เราก็มาดูคำทำนายกันค่ะ เราได้ไพ่ The Devil มาด้วยอ่ะ ไพ่ The Devil อ่ะเข้ามาแน่นอนเนาะ ความทุกข์ต้องมาด้วยอยู่แล้วนะ เป็นภาระที่ผูกพันนะคะ เข้ามาอาจจะไม่ใช่เรื่องมือที่สามซะทีเดียวอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะ ที่คุณต้องแก้ไขต้องรับผิดชอบมาเนาะ เป็นอะไรที่คุณต้องเหมือนแบบ เป็นภาระที่ผูกพันกันมานะ อาจจะไม่ใช่เพิ่งเกิดนะ ปัญหานี้น่าจะติดตามกันมาสักพัก แล้วเดือนนี้ก็ยังไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมีปัญหาเข้ามาแบบนี้โอกาสที่จะมีปากเสียงกันในครอบครัวนะคะ เพราะว่ามันเครียดเนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ย มีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ ให้คุณระมัดระวังคำพูดนะ เดือนนี้ความสัมพันธ์ยัง เป็นกันอยู่แบบนิ่งๆอ่ะเฉยๆนะ เพราะว่าทะเลาะกันด้วยนะ รักษาระดับความสัมพันธ์ให้ ให้ดีดีกว่าเนาะ เพราะว่าอย่าไปทะเลาะกันเลยนะคะ ปัญหามันมีเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องแก้ไขกันไปนะคะ อย่าไปพูดให้เจ็บใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทะเลาะกัน แล้วก็เสียความรู้สึกกันดีกว่า เพราะพูดไปแล้วอะคำพูดมันก็เป็นนายเราเนาะ เอากลับมาไม่ได้ คนฟังรู้สึกแย่แล้วเขาก็ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวน่ะยิ่งทุกข์เข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ ใช่ค่ะ ไพ่คำแนะนำได้ไพ่สิบถ้วยนะ ไพ่สิบถ้วยเป็นบรรยากาศของครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขนะ มอบความรักความอบอุ่นให้กันนะคะ ถึงสถานการณ์จะไม่ดีไพ่บอกว่า เอ่อ ก็ให้คุณน่ะ ให้ความสำคัญให้แสดงออก ให้ ให้เห็นนะ เป็นกำลังใจเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ สร้างบรรยากาศดีๆให้กันดีกว่าเนาะ แทนที่แบบทุกข์แล้วก็จะมาแบบทะเลาะกันก็จะยิ่งทุกข์เข้าไปอีกนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ทุกข์ใจนะคะ จบคำทำนายแล้วนะคะ สำหรับ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ